เมื่อผมต้องเอาชีวิตรอดในดินแดนรกร้าง ผมจึงต้องทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมอยู่เกม Minecraft นะครับ นี่ก็เป็นอ่า Minecraft ซีรีส์ดินแดนรกร้างของเราอีกเช่นเคยนะครับผม ไปฮะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือไม่รู้ เดี๋ยวขอนอนก่อน เอ๊ะทำไมมันมืดๆแบบนี้เนี่ยอ่าลงไปข้างล่าง โอ้โห รู้สึกว่าจะมีหมอกเยอะแยะเลย เราลงไปตักน้ำมาเพิ่มดีกว่า ไปครับผม อุ้ยมันมืดอะ หรือว่าเกมมันบั๊กอะ <laughs> ไม่น่าใช่อะ ดูดิ มีเมฆหมอกเพียบเลย มันใช่เวลากลางคืนปะเนี่ย ทำไมหมอกมันเยอะจัง หรือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปตัก อาจจะเป็นตอนกลางคืนแล้ว อ่านอนได้แล้ว โอเค โอเค ไป อ่า good morning อืม ในที่สุดก็เช้าแล้วอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มันเป็นช่วงเวลาที่มันใกล้ค่ำนี่เอง ไป เดี๋ยวผมไปตักน้ำมาเพิ่มดีกว่า อ่า เริ่มหิวแล้ว ขอกินเนื้อแกะหน่อย จึ๊บ ไปวิ่ง จึ๊บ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 ไปฮะลงไปตักน้ำ นี่ทางลงก็คือลงทางนี้ โอ้ย เจ็บ เฮ้ย จึ๊บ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 โอ้โห เจ็บมาก ไปครับผม ตักน้ำ เราต้องมาทำฟาร์มเราให้มันเสร็จ ฮ่าฮ่า จึ๊บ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 เฮ้ยอะ โห หมึก เดี๋ยวเราค่อยมาตกปลา อีกที อืม เดี๋ยวผมขอสู้กับแมงมุมก่อน สู้กับ spider เดี๋ยวเราค่อยแบบ เออ ทำเบ็ดตกปลาได้ มา เมื่อกี้เหมือนผมเห็นซอมบี้มันอยู่แถวนี้นะ มันไปไหนละ มันตุยแล้วเหรอ <laughs> สมน้ำหน้า ไปละ โอ้โห เฮ้ย หิวไวมากเลย ถ้าเราวิ่งแล้วมันหิวไว นั่นหรอ จึ๊บจึ๊บ อ่า ขึ้น ขึ้น จึ๊บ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  อืม ขึ้นยากฝั่งนี้เรามาขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ฝั่งนี้ขึ้นง่าย จึ๊บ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  โอ้โห หลอดอาหารลดไปสองหลอดแล้ว <laughs> ลดไวมากเลย แต่เราค่อยไปหาอาหารเพิ่ม เรามีเนื้อหมูอยู่ เฮ้ย เจอน้องหมู เฮ้ย นี่เป็นเหมืองหรือเปล่าเนี่ย นี่น้องหมูขอเนื้อหน่อย อยากกินสเต็กหมู pork chop นี่ขออีกตัวหนึ่ง จุ๊บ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  โอเค very good ไปเรากินเนื้อก่อน จึ๊บ วิ่งไป ไหนบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ <laughs> เกือบแล้ว เกือบหลงทางแล้ว โอ้ frame rate เริ่ม drop ๆแล้ว อืม เติมน้ำ อ่า เติมน้ำแล้วก็เติมนี้แล้วก็เติมนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งไปแบบเร็วๆเลย มาแล้วในที่สุดก็ถึงบ้าน ไปกลับเสียเวลามาก อ่า โอเค โอ้โหย ดูน้ำกระเพื่อมดิ โคตรดี อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำฟาร์มสัตว์ดีกว่า โอ้โห หลอดอาหารลดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห หิวหิว อ่ะ เดี๋ยวผมไปตัดไม้ มาทำรั้วเป็น อ่า เป็นฟาร์มสัตว์ดีกว่า ไป เนี่ย อ่ะ ต้นนี้ นี่แหละต้นใกล้ๆ ไม่ต้องไปตัดไกล จึ๊บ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  นี่ แล้วก็ตรงนี้ ตัดให้หมด อ้าว ไม่ถึง ไม่เป็นไร จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เก็บเก็บ เรามีไม้อยู่เท่าไหร่ สิบเก้าเนี่ย อ่า ได้อยู่ ฟาร์มสัตว์ ไอ้ตัวนี้มัน มันจะกินข้าวปะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดู อ่ะ เดี๋ยวขอตัดเพิ่ม รั้วไม้เราต้องเป็นรั้วสีแดง <laughs> เพราะว่าไม้นี่มันเยอะไง เออ ใช้รั้วไม้สีแดงนี่แหละ ไปไปตัดตัด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ โอเค อ่ะ ฟาร์มเราก็ต้องใหญ่ๆหน่อยนะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีหลายตัว <laughs> ฟาร์มไก่ ฟาร์มแกะ แล้วก็ฟาร์มวัว อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอย่างเนื้อก่อน โอ้ ว้าว ได้ทองแดงมาเยอะเลย อืม อ่า เดี๋ยวนะ พวกแร่เก็บไว้นี่ละกัน อ่า เรามีรั้วสิบห้า อ่า เดี๋ยว ไปเลยไปวางก่อนเลย ออกแบบรั้ว จึ๊บ มานี่ เดี๋ยวผมจะ อืม ทำต่อมานี่ดีกว่า เรามีดินเหลือ เดี๋ยวเรา อ่ะ เอาดินมาเสริมตรงนี้ ไป ไปเอาดินมา จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปีนขึ้นบ้าน อ่า ดินน่าจะบล็อกดิน อ่า อยู่นี่ ไปฮะ ลงไป จึ๊บจึ๊บ นี่ เราก็วางนี่ อ่า จึ๊บ อุ้ย นี่เราก็เสริมพื้นที่ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า จึ๊บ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  โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะ เฮ้ย วางรั้วจากตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นรั้วสัตว์ อุ้ย อะไรครับเนี่ย อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ อู้ กี่บล็อกแล้ว หาให้มันถึงตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวขอขุดไอ้อันนี้ออกก่อน นี่ ไปวางที่ใหม่ ไปล่อฟ้าที่ใหม่ สายล่อฟ้าเนี่ย โอเค เอาตรงนี้ จากนั้นผมก็ทำรั้วเพิ่ม ปึ๊บ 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 ถึงตรงนี้ จะเป็นทางเข้า ไป ครับรั้วมาเพิ่ม แล้วก็คราฟประตู ประตูรั้วด้วย อันนี้ก็คราฟให้หมดเลย จึ๊บ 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 แล้วก็ อ่ะ ไม้นี้ โอเค อ่า อีกบล็อกนึงแล้วกัน แล้วก็ stick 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 จึ๊บ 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 โอเค อ้าว รั้วอยู่ไหนเนี่ย ประตูรั้ว อ่ะ รั้วไม้ จึ๊บ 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 สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คิดว่าน่าจะพอนะ อ่ะ ครับ stick ก่อน จากนั้นเราก็เป็นประตูรั้วไม้ สอง โอเค ไป แค่นี้คิดว่าน่าจะพอ ไม่พอก็ค่อยคราฟใหม่ จากนั้นเราก็รอให้ข้าวโต แต่ว่าเราต้องไป ตอนนี้เราน่าจะได้แค่น้องไก่ น้องไก่ก่อน เพราะว่าเรามีแค่ซีด อ่ะ เอ่อ หญ้าตรงนี้เราก็ปล่อยไว้ดีกว่านะ นี่ จึ๊บ อืม เราจะเอาตรงกลางไหม เราจะ อ่า เราเป็น ตรงนี้เป็นประตูแล้วกัน นี่ อ่า นี่ไป นี่ก็ นี่ จึ๊บ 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 โอ้ ได้ยินเสียงน้องหมู <laughs> ดีเลยเนี่ย ไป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  เข้าไป เข้าไป เอาน้อง ผลักน้องเข้าไปก่อน จึ๊บ ไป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  <laughs> อยู่ดีๆก็ได้เลี้ยงหมู แจ๋วเลย เฮ้ย ถ้า ถ้าเราสามารถหลอกล่อน้องหมูไปมาเพิ่มอีกได้ จะดีมาก เอ้ย อาราปาก้าเนี่ย เอาไม่ใช่ อาราปาก้า ลามะ ลามะเนี่ยกินอะไรวะ แต่ขอลองซีดหน่อยดิ กินไหม อ่ะ ขี่น้องก่อน อุ้ย น้องมองด้วย อ่ะ ขี่ เฮ้ย เอ้า ไม่รักเราเลยเหรอ อุ้ย มองหน้าว่ะ มอง เอ้า นี่ไง น้องรักแล้ว ไปละ <laughs> พอ แค่น้องชอบก็ดีใจแล้ว ไปครับผม จะมืดอีกแล้ว เดี๋ยว เรารอข้าวโตแล้วเราก็ ไปล่อ อ่า ไป อ่า ไปหลอกล่อสัตว์มาที่ฟาร์มเรา โอเค ตอนนี้ได้แค่ซีดเดี๋ยวขอเดินหาไก่แถวนี้ก่อน ก่อนที่มันจะค่ำมา อืม let's go ตอนนี้ผมเจอน้องแกะนะฮะ ยังไม่เจอน้องไก่เลย แต่น้องแกะก็น่าจะกินข้าว น้องไก่ มีน้องไก่อยู่นี่ปะ อ่า ตรงนี้น้องแกะ อ่า เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปหาน้องไก่ มา เดี๋ยวผมขอเดินดูน้องไก่ก่อน แถวนี้มีน้องไก่หรือเปล่า โอ้โห แสงพระอาทิตย์ตอนเช้านี่มันดีจริงๆ อ่า นี่ไงเจอน้องไก่แล้ว มามามา มานี่ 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 <laughs> มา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  come come on มาเร็ว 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 มา <laughs> เดินตามมาเลย อุ้ย ลามะ ลามะมันเหมือนอาราบก้ามาก <laughs> นี่ตอนนี้มีน้องหมู น้องหมูอยู่ตัวเดียวนะ มาเร็ว มาเร็ว เร็ว เข้ามาเร็ว จุบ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  นี่ผลักไป เฮ้ย เดี๋ยวน้องหมูออกมา เดี๋ยวเร็ว เข้ามา เข้ามา อ่า อ่า ให้น้อง ให้น้อง นี่ อ่ะ น้องอิ่มแล้ว โอเค ไป ไปละ <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวต่อไป ไหนดูซิข้าวเริ่มโตยัง อ่ะ ยังไม่โต เดี๋ยวผมไปหาน้องไก่มาเพิ่มก่อน นี่ น้องไก่มันต้องอยู่เป็นคู่นะ มันถึงจะออกไข่ จึ๊บ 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 โอ้ น้องหมู สวัสดีฮะ น้องหมู เราจะผลักน้องหมูไป <laughs> น่าจะไม่ได้นะ นี่ จึ๊บจึ๊บ แล้วน้องแกะ น้องแกะนี่ต้องรอข้าวโตเดี๋ยวไปหาน้องไก่แถวนี้ก่อน เจอหรือเปล่า โอ้โห เริ่มหิวอีกแล้ว งำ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  น้องไก่จ้ะ เอ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว นู่น นู่น น้องไก่อยู่นู่น ไปครับผม จืบ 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 น้องไก่ อ่า นี่ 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 น้องไก่อยู่นี่ มา come on โอ้ มีไข่ไก่ให้ด้วย มาเร็ว มาเร็ว มา มา ตามมา <laughs> จึ๊บ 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 มาเร็ว มาเร็ว เร็ว รีบบินมา บินมา บินมาให้เร็วที่สุด <laughs> น้องขาสั้นนะ <laughs> โอ้ เจอน้องวัวแล้ว จึบจึบจึบตอนนี้ผมรอให้ข้าวโตอย่างเดียวนะ <laughs> กว่าข้าวจะโต กว่าจะกว่าจะได้เก็บเกี่ยว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  รีบเดินรีบเดิน จึบจึบจึบ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะน้องหิวแล้ว มา อุ้ย อุ้ย ออกลูกข้ามรั้วเลยเหรอ <laughs> ตามมาตามมา เอ๋ แค่แค่มองหน้ากันมองมองแบบข้ามรั้ว มาแล้ว อ่า น้องหมูไม่กินหน่อยเหรอ อ่าอ่าไอ้ลูกรีบโตรีบโต ลูกเจี๊ยบ จึ๊บ โอ้เริ่มโตแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ อ่ะไปปลูกที่ใหม่ไป ขอไปตัดไม้เพิ่ม อ๋อต้นไม้ตรงนี้โตแล้ว ไม้ส้มซะด้วย อยากได้ไม้โอ๊กอะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ แม่ต้นไม้นี่โตแปลกๆนะ <laughs> แปลกยังไงเหรอปกติมันต้องโตขึ้นตรงๆไง จึ๊บ เฮ้ย เข็ม โอ้น้องไก่ ตัวนั้นก็มีลามะ ผมว่าข้าวอาจจะล่อตัว ตัวนี้ได้อาจจะล่อตัวลามะก็ได้เดี๋ยวเรารอให้ข้าวโตก่อนนะครับ อ่ะผมรอไม่ไหวผมก็เลยใช้ กระดูกนะฮะมาเป็นปุ๋ยนะ <laughs> มามาลองแล้วกัน หาต้นนี้ โอ้ได้มาแล้วแจ๋ว นะแล้วก็ปลูกคืน มา อ่า เยี่ยม ไป เราได้ข้าวมาสองต้นแล้วไปฮะ จัดการเอาน้องแกะกับน้องวัวมาก่อน ขอกินก่อน อ่าฝั่งนั้นมีน้องแกะ น้องแกะแล้วก็น้อง สนใจไหม <laughs> ไม่สนใจเลยเว้ย อ่ะทางนี้มีน้องวัวด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ น้องวัวแล้วก็น้องแกะอ่ะแล้วก็ อ่าลากมาทีเดียวสองตัวพร้อมกันเลย มาแล้วมา นี่น้องแกะ นี่มานี่มานี่ อุ้ยข้างล่างนี่เป็นเหมืองหรือเปล่าเนี่ย เอามาน้องวัวมาด้วยน้องวัวนี่สองตัวพอดีเลย มาเร็วมาเร็ว โอเค ตามมาตามมา โอ้น้องแกะน้องแกะเร็วเร็ว <laughs> จึ๊บจึ๊บ มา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  น้องแกะ มานี่เร็ว come on มามามา มาพร้อมกันเยอะๆเลย โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ จึบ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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว come on come on ใกล้ถึงละ ฮิฮิฮิน้องแกะน้องวัว มา อยากได้ตัวลามะมาด้วยอ่ะไม่รู้ว่าน้องกินอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องหลุดน้องหลุดน้องหลุดมามามา น้องตามไม่ทัน เราก็ต้องเดินเดินรอหน่อยนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ย อุ้ย มามา come on เร็วเร็วเข้ามาให้หมด จุบจุบ ขอปิดรั้วก่อนโอเค อ่ะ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 หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วอ่ะอ่ะให้น้องไก่ดีกว่า จุบ อ่ะรีบโตรีบโตโอ้โหหมดแล้วหมด อืมข้าวไม่โตข้าวโตไม่ทันทำไงดี ไม่เป็นไร เราได้น้องวัวกับน้องแกะมาแล้วเดี๋ยวจากนั้นเราก็รอให้ข้าวโตนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละบุยบุยอ่ะคลิปนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับไปละ
But that's alright. Hush.